สาวอดีตพนักงานบริษัทขนส่งถูกจับ การละเมิดความเป็นส่วนตัวและการหลอกลวงที่น่าสนใจ สาวอดีตพนักงานบริษัทขนส่งถูกจับกุม นางสาววรรณสนันท์ นามสกุลสงวน อายุ 30 ปีถูกตำรวจจับกุมในวันที่ 18 พฤศจิกายน 2568 ที่บ้านของเธอในต.เทพกระษัตรีจังหวัดภูเก็ต นางสาววรรณสนันท์ถูกกล่าวหาว่าได้ขายชื่อและรายละเอียดของลูกค้าบริษัทขนส่งเอกชนรายชื่อละ 1 บาทให้แม่ค้าออนไลน์ที่หลอกลวงลูกค้าโดยการส่งสินค้าและเก็บเงินปลายทาง ซึ่งเป็นการกระทำผิดตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับความปลอมแปลงและการหลอกลวง แต่ที่น่าสนใจคือวิธีการที่เธอได้ชื่อของลูกค้าตามที่เธอสารภาพว่าเธอได้ชื่อและรายละเอียดของลูกค้าจากการซื้อข้อมูลจากบริษัทขนส่งเอกชน แต่คำถามที่ขึ้นอยู่คือทำไมบริษัทขนส่งถึงจะขายข้อมูลของลูกค้า และเหตุใดผู้คนจึงซื้อข้อมูลเหล่านี้ การละเมิดความเป็นส่วนตัวและการหลอกลวงกรณีนี้ยกให้เห็นถึงความสำคัญของการปกป้องข้อมูลส่วนบุคคล และความร้ายแรงของการใช้ข้อมูลเหล่านี้ในการหลอกลวง ซึ่งอาจกระทบต่อชีวิตและการทำธุรกิจของผู้คน ตำรวจได้ทำการจับกุมนางสาววรรณสนันท์หลังจากสืบสวนและติดตามตามหมายจับของศาลจังหวัดภูเก็ตที่ 1086/2568 ซึ่งกล่าวหาว่าเธอได้กระทำความผิดดังกล่าวตำรวจได้สอบถามและให้นางสาววรรณสนันท์รับสารภาพตามข้อกล่าวหาก่อนจะนำตัวไปสอบสวนต่อที่สถานีตำรวจภูธรเมืองภูเก็ต การซื้อขายข้อมูลส่วนบุคคล ควรหรือไม่กรณีนี้ยังยกให้เห็นถึงกรณีที่น่าเสียใจของการซื้อขายข้อมูลส่วนบุคคล และความจำเป็นของการมีกฎหมายที่เหมาะสม และการคุ้มครองสิทธิของผู้บริโภคคุณคิดว่าการซื้อขายข้อมูลส่วนบุคคลควรถูกจำกัดหรือไม่ อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนการแสดงความคิดเห็น